สวัสดีครับเพื่อนๆก็อยู่กับผมเช่นเคยครับช่างคม Power Sing นะครับก็วันนี้ จะพามาดูเจ้า อุปกรณ์ต่างๆในการประกอบลำโพงบลูทูธนะครับ ก็ตรงนี้เป็นชุดขับ ตัว 10 นิ้วนะครับ 6.5 นิ้ว 2 ดอก 8.5 นิ้วได้ 2 ดอก 10 นิ้วแนะนำ1ดอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดกำลังขับ 790 วัตต์นะครับเป็นตัว as21 โมปลด limit นะครับ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ จัด match เข้า step อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมทีละ step เนาะ ก็ตัวแรกเดี๋ยวพาไปชมตัว เจ้าตัวแอมจิ๋วของเรานะครับตัวนี้จะเป็นตัว ZKAS21 นะครับระบบ 2.1 นะครับเชื่อมต่อ เสียงเพลงโดยผ่านบลูทูธนะครับ AUX เนาะแล้วก็ Port USB นะครับผมกำลังขับของเขานะครับช่องกลางนะครับซ้ายขวากลางแหลมนะครับ220 วัตต์ RMS 220 วัตต์ RMS ช่อง sub 350 วัตต์ RMS นะครับผม ก็ ตัวนี้จะได้กำลังเต็มตรงที่เขาระบุมาก็คือคุณต้องใช้ไฟ50 โวลต์ ไม่ใช่ขอโทษทีใช้ไฟ52 โวลต์นะครับ52 โวลต์ อันนี้ก็ผิดอีกแล้วโอ้สมองกลับเลยผมขอโทษทีต้องใช้ไฟ35 โวลต์ถึง38 โวลต์ที่กระแส12 แอมป์ขึ้นไปนะครับเนาะตามที่ตัวแอมป์ได้ระบุไว้นะครับผมอันนี้คือกล่องเขานะครับในกล่องก็จะ มี ตัว ฝา volume นะครับฝาบน volume นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าตัวแอมป์อยู่ข้างนอกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวงานแอมป์จิ๋วกันต่อนะครับผม นี่ครับตัวนี้จะเป็นงาน modify เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลายคนบอกว่าหน้าตาคล้ายกันเลยคาปาแค่สีทองเองนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้เป็นงานโมเรียบร้อยนะครับโมปลด limit นะครับโมปิดปลด limit ในศัพท์ของผมก็คือ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มค่า เกณฑ์การขยายของค่าเดิมนะครับผมซึ่งค่าเดิมจะให้มาค่าที่ มาตรฐานโรงงานแหละแต่เราอยากให้มันเสียงดังขึ้นเสียงมาแรงขึ้นเสียงเบสดีขึ้นเสียงกลางดีขึ้นอะไรพวกนี้เนาะอันนี้เป็นงานโมระบบ SMD งานโมระบบ SMD หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ อุปกรณ์ IC ตัวเล็กๆที่มากับตัวแอมนั่นแหละครับที่เขาเรียกว่า SMD นะครับผม ตัวอย่างนะครับตัวอย่างก็ให้ดูตัวอย่างเนาะนี่ พวกนี้นะครับนี่ ผมต้องหาอะไรมาจิ้มนี่ตัวเล็กๆ ไม่ค่อยเห็นโอเค ตัวนี้นะครับพวกSMD ตัวเล็กแบบนี้แหละเราจะใช้ขนาด นั้นขนาดเท่าเดิมแต่ค่าไม่เท่าเดิมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ค่า ที่ C ตรงนี้นะครับ กล้องมันไม่ซูมให้ผมต้องขออภัยเดี๋ยวหาวิธีกันโอเค นี่สังเกตที่ตรงนี้ ไม่ซูมเลยแหละ ตรง R9 กับ R53 อันนี้จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้ค่าที่ สูงขึ้นค่าเดิมตรงนี้นะครับเพื่อนๆกล้องไม่ชัดต้องขออภัย ค่าเดิมมันจะอยู่ที่ประมาณ125นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น225นะครับตัวนี้เนาะเล็กๆ2อันเนี่ยครับแล้วก็มีเปลี่ยนพวก C เสียง C เสียงตัวอื่นนะครับพวก C เล็กๆพวกนี้ C นี้ C นี้แล้วก็ค่า R นะครับพวก ที่เป็นในส่วนของช่อง sub ช่องกลางแหลมก็ดีนะครับผม นะครับส่วน capacitor นะครับผม เพิ่มให้อีกชุดหนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับทรงแบบนี้ด้านหลังเนาะ ตัวนี้จะใช้ค่าเดิมครับแต่ว่าขนาดเพิ่มเป็น2ตัวค่าเดิม 4,700 35V นะครับเอ้ยไม่ใช่ 4,750V นะครับผมก็เพิ่มอีกคู่หนึ่ง 4,750V เช่นกันก็จะเป็น 9,400 ไมโครฟารัด ที่แรงดัน 50V นะครับผมตัวนี้เนาะ อันนี้ก็โมบเรียบร้อยนะครับโอเคในส่วนของ power amp ก็จบนะครับแรงๆแน่นอนนะครับ6นิ้วคู่นะครับ8นิ้วคู่10นิ้วเดี่ยวได้เลยนะ โอเค ลืมบอกอีกอันนึงซ้ายขวานะครับต่อห้ามต่ำกว่า4โอห์มนะครับ ช่องซับต่อได้ถึง2โอห์มนะครับห้ามต่ำกว่านี้นะครับ248แนะนำนะครับห้ามต่ำกว่านี้นะครับผม ถ้า ดอกไว้คู่ก็ต่อขนาน1ดอกได้เลยเนาะก็จะเป็น2โอห์มถ้าใช้2ดอกก็ต่อขนานที่ดอก1ชุดแล้วก็ นำแต่ละดอกมาอนุกรมกันอีกทีหนึ่งก็จะได้ที่4โอห์มนะครับผมจัดไปเนาะโอเค มาดูต่อไปกันเลยในส่วนของ switching แล้วกันนะครับ switching ตัวนี้ผมจัดชุดให้ลูกค้าเป็นตัวนี้ ไฟ 24V 33A นะครับเพราะลูกค้าใช้ไฟ 2 ระบบใช้ Step Up ด้วยนะครับ อันนี้เป็นงานเกรดพรีเมียมถือว่า High Class เลยนะครับผม ปรับ โวลต์ได้นะครับปรับแรงดันได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่ต่อช่องใช้งานไฟออก3ช่องนะครับอันนี้ไฟบ้านเข้านะครับ ตัวนี้ตัวถือว่าท็อปในสำหรับการ ที่ผมนำมาใช้และก็แนะนำเพื่อนๆนะครับราคาค่อนข้างจะแรงหน่อยนะครับลืมบอกไปราคาตัวนี้อยู่ที่งบ 2,000 นะครับตัวนี้งบอยู่ที่1900นะครับผมโอเคจบไป ต่อไปมาดูชุดเพจไฟตัวนี้ดีกว่าเพจไฟ2ระบบนะครับ ตัวนี้จะมีเพจไฟนะครับแล้วก็สวิตช์ ปิดเปิดสับนะครับสับสวิตช์ไปแบตหรือว่าไป AC ไฟบ้านนะครับแล้วก็จะมีเต้ารับนะครับเต้ารับที่มีสวิตช์แล้วก็ฟิวส์ในตัวสามารถต่อใช้งานได้ง่ายๆด้วยตนเองนะครับหรือเข้าดู คลิปถัดไปในช่อง YouTube ของผมนะครับนี่การต่อใช้งานไม่ยากนะครับ ก่อน ถัดมา step up นะครับ เอาไว้ดันไฟนะครับ จาก switching แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ 1,800 วัตต์นะครับจ่ายกระแส peak สุดได้ 40 แอมป์นะครับ ปรับกระแสปรับแรงดันไว้ที่ ตอนนี้ปรับให้ที่ 34 โวลต์นะครับ ปรับให้ลูกค้าเรียบร้อย สามารถต่อใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคางานจะอยู่ที่690 นะครับ โอ้ไม่ถึง 650 นะครับ ราคาช่วงนี้ตรงนี้นะครับ step up 1,800 วัตต์ได้จะตัวท็อปในวงการนั่นแหละตอนนี้ โอเคนะครับ ต่อมา ชุดเพจไฟนะครับ ชุดเพจไฟดิจิตอลวัดแบตดิจิตอล USB พร้อมต่อระบบครับ AUX แล้วก็ on off นะครับ change นะครับ LED แล้วก็ตัวเบ้าสำหรับเสียบเชื่อมต่อแอมป์นะครับ ด้านหลังเดินสายให้มีไฟในตัว ตัวนี้ไฟสีเขียวนะครับ ไฟสีเขียวเหมือนตัวนี้เลย โอเคนะครับ ต่อไปไปดูจะเป็นตัวชุดแบตเตอรี่ลืมบอกชุดนี้เพจไฟนะครับ 1400 นะครับ ค่าตัว 1400 เนาะ ต่อไปชุดแบตเตอรี่กับตัวเขาเรียกหัวชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นแบตฟอสเฟต4นะครับ LiFePO 4แรงดันต่อก้อน 3.2V นะครับ ที่ 15 แอมป์ขนานอนุกรมกันเรียบร้อยก็จะได้ 6S 1 2 3 4 5 6 6S ก็คือแรงดันที่ใช้งาน 19 โวลต์ถึง 20 โวลต์นั่นเองนะครับ ใส่ด้วย BMS ครับ BMS ที่มี balance ในตัว Active Balance ก็คือเขาจะทำการ balance แบตเตอรี่ให้ตลอดเวลาในการใช้งานให้แรงดันเท่ากันกระแสเท่ากันนะครับ ไฟสถานะติดตลอดเวลาตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ CO DO นะครับผมเนาะเดินสายให้เรียบร้อยพร้อมหุ้มพลาสติกเดินสายหัว ATX ให้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย ที่ชาร์จนะครับ 21.9V 5A มันต้องใช้แรงดันสูงกว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะให้ชาร์จเข้าได้ง่ายได้นะครับผมตัวนี้ 100.5 วัตต์นะครับ มีพัดลมในตัวนะครับ ตรงนี้เต็มตัดนะครับ ระบบเต็มตัดมีสัญญาณไฟบอกเมื่อกำลังชาร์จจะเป็นสีแดง ชาร์จเสร็จแล้วเป็นสีเขียวนะครับ ใช้งานง่ายมากนะ โอเคนะครับผม ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ การทำลำโพงบลูทูธเบื้องต้น ตัวนี้เป็นไฟ 2 ระบบนะเพื่อนๆ ถ้าไฟระบบเดียวก็ตัด switching ออก หรือเราใช้แค่ switching ก็ตัดแบตเตอรี่ออก ไม่ต้องมีเจ้าตัวเพจตรงนี้นะครับ บางที step up ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะถ้าไฟ ระบบเดี่ยวนะครับ ก็เลือกใช้งานกันนะครับผม ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ชุดนี้เลยสเปคนี้เลยที่ผมกล่าวไปเนี่ยจบอยู่ที่ 8 ใบเทานะครับ ก็ใครสนใจสอบถามสั่งทำระบบไหน หรือว่างบเท่าไหร่ อยากได้กำลังวัตต์เท่าไหร่ ผมมีงบเท่านี้ 2 3 พัน 4 พัน 5 พันอะไรก็ว่ากันไป ทักทายกันเข้ามาทางเฟซทางไลน์นะครับ ผมจะให้ไว้ใต้วิดีโอนะครับ เข้าไปดูใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับ จากช่างคมพาวซิ่งระยองครับผม